เงินเท่าไหร่ถึงจะซื้อกระเป๋าทองได้ วันนี้มาตอบคำถามให้นะคะ เริ่มต้นจากราคาหลักแสน หลักแสนของเราใบนี้ราคาเท่าไหร่คะ น้ำหนักเท่าไหร่คะป๋าเบียร์
ประมาณ
5 บาท
น้ำหนักนะ 5 บาท 5 บาทคูณ
เอง
คูณ 40,000 คุณตั๊ก
200,000
อ่ะผมลดให้เหลือ 199,900
ใบนี้ราคา 200,000 บาทนะคะ
ลดให้เหลือ 190,000นะไปแล้ว
มันเป็นกระเป๋าที่สะพายแบบนี้ค่ะ และ 199,000 ค่ะ ลด 1,000 บาทค่ะ ใบนี้ 6 บาท
240,000
สะพายด้านข้างได้ด้วย 240,000 บาท อันนี้ใบนี้ของน้องเคที่นะคะ
เกือบ 600,000
ใบนี้เกือบ 600,000 บาท มีกระเป๋าทองใบใหญ่ต้องมีงบเท่าไหร่ ถ้าอยากมีกระเป๋าทองแบบปังๆ นี่
ใบนี้ประมาณล้านกว่าบาท
เอาใบนี้ประมาณ 1 ล้าน 1 ล้านบาทนะคะ
นี่เป็น LV
ใบนี้สำหรับถือเข้าวัดเข้าวา 700,000 บาทนะคะ บัลลองนะคะ นี่บัลลอง ราคาทองขึ้นค่ะ ใบนี้ 1,600,000 บาทค่ะ ใบนี้ 540,000 บาทนะคะ นี่อันนี้เราก็เดินแบบนี้ค่ะ
ผมต้องถ่ายนี่
ส่วนใบนี้นะคะ เป็นใบรักใบโปรดของตั๊กมาประมาณ
อันนี้ 1 กิโลพอดี
7 ปี
5 ปี
ใบละ 1 กิโล ต้องคูณราคาทอง 99.99 ค่ะใบนี้ ใบนี้อยู่ที่ 2 ล้าน
หมื่น
2,890,000
Oh my God.
กำไรนะกำไร เรามาดูใบนี้กันดีกว่า
นี่แม้การเก็บทองมันมีข้อดี
นี่ ทุกคนข้างในสวยมากค่ะ 1 กิโลจะเขียนว่า 1,000 กรัมนะคะ นี่
1,000
ถ้าใคร